เนี่ยเนี่ย
เอวเอวเอวมาอยู่ยังอยู่นี่เนาะ
เนี่ยมาหาถ่ายพี่นะ
รูปหล่อมาอยู่ยังอยู่นี่เนาะ
มาลิ้นน้ำละ
น่ะ มาลินแล้วนี่
อารมณ์ดีละเด้เพิ่นมื้อนี้นะ
อาบน้ำรูปหล่อเลย หอตัวหอมแล้วเขาก็ต้องเอามาเนาะ <laughs> เนาะตัวหอมแล้วเอามาเลย
อ่ะยืนยืนยืน
อืม อืม
อ๋อผู้สาวข่อยว่า
เพิ่น เพิ่นเอื้อยเพิ่นนั่นอารมณ์ดีเลยเด้อพี่น้องเด้อเอื้อย
เออก็
เปิดเพลงแล้วก็เต้นอยู่หุ่นเด้อนะ
เพิ่นก็ อืมเปิดเพลงแล้วก็เต้นอยู่เฮือนหน้าแม่เฒ่าแปงอยู่หน้าเฮือนแม่เฒ่าแปงว่าผิด
น้องลุงเอ้ยมาเฮือนได้ซื้อกระโปรงใหม่มาให้นี่
ลุงเอ้ย โอ้ ลุงวงก็มาเยี่ยมนี่มาไหมลูกมา
เออ มาเฮือนมาเฮือนซื้อกระโปรงใหม่ไปเอาซื้อกระโปรงใหม่นะแม่ตู่
มา
ทางน้องพร้อม กระโปรงงาม
โอ้เพิ่นมีของฝากของต้อนมาเด้อพี่น้องเด้อ
อาสบายดีเด้อพี่น้อง
ลุงวงเด้อเพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้อง
สวัสดีมาเล่นนำอ่าน้องลุง
หน้าหีหมู
มาเล่นน้ำเพิ่นมีของฝากอีก โอ้
อ่า
มันหน้าหีหมู
สาวตู่ก็อยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อผูกแขนให้หน้าหนึงอันผูกแขนนั้นใส่ไข่ใส่อย่างนี้แหละเอาพวกหมอ
อ๋อ
ผูกให้
เอาข่อยไปต้มไข่ซำใด
มีแล้ว
โอ้มีเรียบร้อย
เตรียมมาแล้วอ่ากับอัน
ทำอะไรมึงเป็นอะไร
ชุดของเพิ่นชุดกระโปรงงามๆได้
มึงหน้าหีหมู
ลุงเอ้ยมาได้ไหมลูก อืมไป
โอ้ย
ลุงวงซื้อกระโปรงมาฝากอ่ะ สบายดีป่ะลุงแล้ว
หา
ไข่มุกน้ำ
ตาอีอีอีอยู่เก็บ
เออมาลงมา แข็งแห้งแล้วมืออื่นสิได้ไปโรงเรียนน้ำไข่มุกแล้วไป
นี่นี่นี่ นี่นี่
เก่านะ
มาหางงมา
แต่นั้นมันคือเก่านะก็บอกเมฆขั้นแขวนะ
มามา พวกคันที่ตีบเนี่ย โอ้ยตาตีบเลยตีบน้อยนี่นะ
ว่าออกมา ว่าออกมาหนึ่งสิซึ่งนี่
ตีบน้อยนี่ตาตีบเลยตาตีบ
เจ็ดโลหนึ่งขีด
จ้าเห็นบ่
เลย มาเด้อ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 ไปเอาก็ชุดงามเด้อชุดงามเด้อ
ไว้ว่ามันโบนัส มัน น้ำหนักมันขึ้นก็ยังว่า
อืม
เดือนที่แล้ว
โอ้มันกินเข่าเนาะมันกินแล้ว
นะพี่น้อง <laughs> พากันแบกกันมาแหละ สาวตู่คนมีของฝากให้หลานนะพี่น้องเด้อ
อ่ะ เข้าไปเข้าไปเข้าไปฮอดเดือนแล้ว
มีของฝากมาให้หลาน มาเฮือนพี่แล้ว พาตาเมฆไปเล่นเมื่อกี้นี่ นี่พี่น้องเด้อ เพิ่นมีสูตรกับเพิ่นสิมาผูกแขนหลานพี่น้อง <laughs> มามามานี่หลานก็เอานอนไว้แนวนี้เนาะ เอฟ ซี บอกหลายคนว่าให้เอานอนแบไว้ในเด้อสาวอ้นเด้อไว้เพิ่นขวำเพิ่นค้านเนาะ นอนอยู่พี่น้องเทือกเฮาอุ้มไปเล่นเลย เอฟ ซี เลยบ่ได้เห็น ก็เลยถ่ายเบิ่งซะ นี่ดินดัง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  เพิ่นสิได้ความสิได้คานเนาะ สามเดือนกว่าแล้ว
เป็นอากาศข้างแล
เจ็ดโล้
ว
เดี๋ยวลุงวงเพิ่นก็มีสูตรงามๆมาฝากน้องลุงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆเพิ่น
แล้วกัน น้องอัน
มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเพิ่น
นั่นอีกนี่นะ
ต้มไข่มาข้างในเด้อพี่น้องเด้อต้มไข่เพิ่นสิมาผูกเอาแขนหลาน
ผูกแขนเอาขวัญให้หลาน นี่เด้เครื่องเงิน
ตะมี
น้องเมฆ
โอ้คักแล้วคักแล้วฮะสีเหลือง
ชุดสีเหลือง ชุดสีเหลืองชุดสีเหลืองเป็น
อือสร้างอีกขอบมกขอบใจหลายๆให้มียอดติดตามขึ้นหลายๆเด้อให้ผ่าน
มีทั้งส่งพร้อมนี่เด้
ให้ผ่านกดไวๆเด้อตู่เด้อ
สาธุนะ อ่า
เย่ เอา
มื้อนี้พะวงได้มีโอกาสมาผูกเข้าเอาขวัญให้ลูกให้หลาน ลูกหลานมาจากโรงพยาบาล
ลุงวงเพิ่นกับเมื่ออะไรเด้อพี่น้องเด้อคลิปผูกแขนน่ะอยู่ที่อัน อันช่องอัน
ฟัง
น้องตู่พอวงเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเพิ่นก็ได้ชุดงามๆมาฝาก
แล้ว
น้องลุงใส่พอดีเลยขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ
แล้วก็น้องเมฆนำ
แล้วก็น้องเมฆนำน้องเมฆได้ชุดสีเหลือง น้องเมฆเฮาได้ชุดสีเหลืองเลยจ้ะเด้อขอบมกขอบใจให้
แต่ว่าน้องเมฆยังบ่ได้ใส่
ให้ผ่านไวๆเด้อให้มีคนติดตามหลายๆให้มียอดวิวหลายๆ หมื่นซับพันซับเนาะ เพิ่นมาผูกแขนนางลุงเป็นลูกเป็นหลานให้เซาเจ็บเซาไข้พี่น้อง อืม นี่ก็มาเบิ่งตะเมฆเฮา
แม่หาให้อีแม่เลือก
จำมั่มบ่ เลือกได้ได ไม่เลือกสีสีแดงเนาะ
แม่สีแดงจะบาท
สิบบาทคือเก่า
สิบบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ
เป็นหยัง
มัน มันหยุดอยู่ตรงนี้ก็ได้เลย
คนดีเออคนดีแม่เป็นคนดี
แม่
เขียนว่าคนดี
มันหยุดอยู่นี่
ฮะ อ๋อ
คนดี
ไม่ถือกันเลย
คนดี
<laughs> ไม่ถือคนดี นึตึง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 
มันมีตัวคนงามนำแต่มันติดนำกันสองอัน
เอออ่าคนดีกับคนงามแม่เป็นคนดีกับคนงามสนะ เป็นคนดีกับคนงามเนอะตัวเมฆเนอะ
ให้ตัวเมฆเลือกก็ดี
เล่นแล้วบัดนี้แม่
อ่า ให้ตัวเมฆเอาสีเขียววันนี้ ตัวเมฆเอาสีเขียวนี่
เล่นแล้วเพิ่นเศร้าไข่แล้วเพิ่นเล่นแล้ว
เอาหาบาทเหรอ
เอาสันเอาออกไปข้างนอก
ให้ตัวเมฆเอาหาบาท ให้ตัวเมฆเอาหาบาทนี่หนึ่งสองสามสี่ ห้านี่ คนหล่อ
เออแต่เมฆได้คนหล่อ
เอาเมฆเป็นคนหล่อ
เมฆได้คนหล่อ
เอาเมฆเป็นคนหล่อ
ไปกินแกงกับไม้ลูกอนัท ไปกินแกงกับไม้เด้ออนัท
แกงทำไม
อืมไม่เท่าน้อยแกงกับไม้ ไปกันเด้อพี่น้องเด้อไปกินแกงหน่อไม้ก่อนเด้อ
กินน้ำไว้กันเลย
ไปกินแกงหน่อไม้ก่อนเด้ อ
วันนี้จุ่มเฮากาชิย่างไปเพื่อนแม่เฒ่าน้อยกันด้วยจ้า
ไปกินแกงหน่อไม้
อืมไปกินแกงหน่อไม้
จะใส่กันใส่กันสั่นแล้ว
ฮะ
เบิ่งดอกไผ่เฮายังบ่ทันหุงเลยลูก
เฮ้ยยังบ่หุงเลย
ดอกไผ่โซลาร์เซลล์เฮานี่
แบตเบิดบ่จักนี่
ยังบ่หุงอยู่
แบตมันมีบ่แม่
นี่แหละมันสาอัตโนมัติ
ติ
โอ้ยมานางเผาดอกไฟพี่นี่
เอา
ฮ้อนได้มือนี่ค่ะฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนแท้เลย
ฮ้อนเลยเปิดแอร์เบิดคืนแน่นอนแมลง
อืม
ฮ้อนเนาะลุงเนาะ
แน่นอน เดยเดย
อืม
อืมแบบเลย
เพิ่นแข็งแรงนะเพิ่นเป็นมือกล้องมันเพิ่นเว้าเด้อๆแล้วเพิ่น ใส่ใส่น้ำอันทงครึ่ง
ฮะ
ใส่น้ำสโลมทงครึ่ง
ทมกึ่ง
ทงครึ่งก็เบิดสองถุงเนาะ
บ่เบิดสองทงแต่ว่าอีกช่องอีอีอี อีอีกสองเอ้ยโททงที่สองหาบ่เบิดทงที่หนึ่งหาเบิดแม่สิสิไปกินแกงหน่อไม้อยู่วันนี้
เอาทางนั้นเอิ้นแล้วไปทางนั้นก่อน
เอาก็ได้ <laughs> เงินไปหาทางนั้นก่อนทางนั้นอื่นแหละ
อืมทางนั้นเอิ้น
ว่าสิไปกินแกงหน่อไม้ <laughs> อืม ทางนั้นเอิ้นแหละ
ไปหาคนอุ้มช่อย
อืม ไปหาคนอุ้มน้องน้องเมฆช่วยก่อนตัวหนักๆเลยนะ
ไปหาคนอุ้มช่อย เขาเขาเอิ้นตัวจมลูก
อืมตัวจุ่ม ไปเลย
ไก่มาก
มีสวยหน่อยสุด
ฮะ
ปนเขา
น้อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่นะ
น้อยผู้เช้ากินข้าว
เมฆ เมฆ
จะไปดีกล้องแน่
กินไรคนบอก
อ่าสบายดี
กินหน่อยนึง
จืนใช่ไหม
ทีละกูฮ้อน
เอากินอีกคำ
กูเว่าต่อช่วยมันฮ้อนมันเอ้า
กินอีกคำ
เมฆน้อย
มันฮ้อนมันเอ้าเอามันเลาะแน่ มันนอนหลาย
สบายดี
จะไปดี
อ้ายเป็นมือกลองได้แล้วลูกเอ้ย
อืม เพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยก็เลยเอามาเฮือนซะ เอามานอนเล่นอยู่เฮือน น้องเมฆเนาะฮ้อนมาดีดปังๆเปิดแอร์ให้อยู่เฮือนซะ ให้บ่อยู่เมื่อกี้นี่ ก็เลยอุ้มมาเฮือน อ่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเขามารับชมด้วยจ้าเด้อช่องกานาตาอ้นน้องลุงคนน่ารักลุงนภาสาวเซโนจ้าทั้งสามช่องเลยเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ประตูทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ทั้ง น้องเมฆแล้วก็น้องลุงจ้าบ๊ายบายลาไปก่อนจ้า ลาไปก่อนครับ